สวัสดีค่ะ วันนี้ให้ดูชาเขียวผงชาที่ ลองกดมาชงกินเองนะคะ ปกติถ้ามีโอกาสได้ไปตามร้านก็จะคือไปหากินอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าวันไหนไม่ได้ไปที่ร้านคาเฟ่นะคะ หรือบางทีแบบงานยุ่งงานยุ่งก็จะไม่ได้ไป แล้วก็ไม่ได้กินอะไรเงี้ย ก็กดมาทำเองเลยดีกว่า หนึ่งส่วนตัวชอบกินเพียว แล้วก็กินกับน้ำผึ้งผสมมะนาวนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเริ่มเลย ตัวที่คาดว่าจะราคาที่ น่าจะต่ำที่สุดเท่าที่เคยซื้อละ ก็คือจะเป็นของตัวนี้นะคะ เป็นของไร่พระจันทร์ อ่ะ ตัวนี้นะ ให้ดูเนื้อนะ อ่ะ อันนี้ราคาก็จับต้องได้ไม่รู้จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะคะ อันนี้คือเนื้อของเขา นะคะ ต่อไป จะเป็นตัวนี้ อันนี้กระปุกไม่เกี่ยวนะคะ เป็นตัวนี้คือซื้อ มาจากร้านคาเฟ่ของน้องนะคะ ซึ่งน้องเนี่ยนำเข้าจากญี่ปุ่น เสียใจตรงที่ว่าไม่ได้เอาชาเขียวเนี่ยแช่ตู้เย็น เมื่อก่อนไม่มีความรู้เลยนึกว่าเก็บในอุณหภูมิห้องปกติ ที่ไหนแล้วเขาต้องแช่ตู้เย็น จากผงชาเขียวที่มันเขียวแบบปิดเกรดดีอ่ะ กลายเป็นสีเขียวแบบเนี้ย เขียวออกขี้มาขี้มา เสียใจซื้อมาต้องแบบเออพันสองเนี่ย แล้วก็จะมีตัวนี้นะคะ อ่าเดี๋ยวให้ดู ตัวนี้ก็จะแบบ เป็นกลิ่นกลิ่นถั่วนิดนึง อืม ออกโทนถั่ว อันนี้ก็คือจะเข้มขึ้นมาหน่อยนะคะ คือแต่ละตัวก็ถือว่าโอเคนะ นี่แล้วก็มีตัวนี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะหกเสียดายอ่ะ นี่ นี่ อยู่ในสีกลางๆ แล้วก็จะมีตัวนี้ อันนี้น่าจะแพงสุดเท่าที่กดมานะคะ ประมาณพัน พันหก สามสิบกรัมนะ พันหก คือเขียวปิดเลยนะคะ ได้ประมาณ เอ้ย ยี่สิบกรัมมั้ง ซองนี้ นี่นะคะ ดูสีของเขาดิ ถ้าเทียบกับนี่ ดูหนังหน้า เขียวแบบ แต่รสชาติดีนะ จะหมดแล้วอะทุกคน คือชงกินบ่อยมาก เพิ่งรู้ว่าชาเขียวที่แบบแก้วสองสามร้อยที่ร้านเขาขาย กับที่เราลองซื้อมากินแค่ยี่สิบกรัมอะ พันหก มันมีรสชาติที่แตกต่าง เออ ใช้คำ ใช้คำนี้ได้นะคะ มันมีรสชาติที่แตกต่างจริงๆ แล้วก็ตัวล่าสุดที่กดมาเพิ่งลงคลิปไปนะคะ คือตัวนี้ นี่ถามว่าเนื้อเขาเข้มไหมก็เข้มนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ลองชงดู ตอนนี้ยังไม่ได้ ยังไม่ได้กินเลยนะคะ มันดึก เอ้ย มันไม่ใช่ดึก มันประมาณหกโมงแล้วนะคะ ไม่น่าจะทัน เห็นไหมว่าสีอันนี้ก็คือคล้ายกันมากนะ แต่ถ้าเป็นโทนเข้มจริงๆ ตัวนี้เข้มสุดนะคะ ตัวนี้เข้มสุด ลองลงมาเหรอ ถ้าเทียบกับความเข้มใช่ไหม อ่ะ ตัวนี้ก็เข้มนะคะ ให้ความเข้มเลยแหละ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ ถ้ามองเป็นตัวนี้มันก็ไม่ได้เข้มอะไรมากมาย ถามว่าก็อูมามิอยู่นะ ก็อูมามิอยู่ ก็ได้อยู่ ตัวนี้ก็ออกแบบโทนๆแบบไม่ได้เข้มมากนะคะ ก็โอเค ก็ดูได้เยอะดี <laughs> อ่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็ราคาจับต้องได้นะ เผื่อใครอยากกด ส่วนตัวจะไม่ค่อยกินกับนมนะคะ ชอบกินกับเป็นเคลียร์มัทฉะมากกว่า แล้วก็ ใส่พวกมะนุงมะนาว เพราะว่ามะนาวที่บ้านเยอะมาก แล้วลูกใหญ่ๆ ได้วิตามินซีด้วยนะคะ ก็จะคุ้มค่ากับการกิน <laughs> อันนี้ก็คือรีวิวให้ดูนะคะ สำหรับมัทฉะนะ คือไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นก็ได้กินได้นะ เพราะว่าเรา pre-order เข้ามานะคะ เราซื้อเข้ามานะคะ เราไม่ได้ขายนะ เราซื้อมา ซื้อมากินเองนี่แหละนะ เพราะส่วนตัวเป็นคนชอบกินชาเขียวมาก ไม่ว่าจะเป็นชา ชาเขียวนม ชาเขียวที่แบบตามลุงตามร้านนะคะ ร้านไหนว่าอาลุงอร่อยคือไปกินหมดนะคะ กินจนหุ่นบึ้มอย่างนี้ รวมถึงมัทฉะร้านไหนที่ว่าเด็ดๆ เออ เป็น signature ร้านนั้นร้านนี้นะคะ ก็ไปกินมา แต่ว่าวันไหนถ้า เราไม่ได้ออกไปด้านนอกนะคะ ไม่ได้ไปคาเฟ่คาเฟ่ แล้วก็ชงกินที่บ้านง่ายๆนะคะ วันนี้มารีวิว เดี๋ยวได้ตัวไหนมาเพิ่ม แล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆชอบกินตัวไหนกันบ้าง หรือว่ากินตัวไหนอยู่ หรือตัวไหนที่รู้สึกว่ามันกินแล้วแบบเออต้องบอกต่อ ก็ เม้นเข้ามาได้นะคะ เผื่อจะไปลองกินบ้างนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย